สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสมองสุบอนพบพ่อกับซองน้องแทนนะพี่น้องเนาะฝนตกมาสองมื้อแล้วพี่น้อง ไปทางใดก็บ่ได้ งัวก็ยังอยู่ในตาราง เรียกไปทางใดก็มีแต่ฝน มื้อนี้อยู่เฮือนกับน้องแทนคือเก่า อยู่เทิงเฮือนกับน้องแทนคือเก่า ถูหญ้านะแม่ลูก สองมือ สองมือ เล่นโลดอยู่ในเฮือนนี่ เอาคนตุ๊กตามาใส่กระตา มันแน่นะมันแน่ในหล่อโลดนะนะลูกนี่ในในตีนมันนะ นี่อยู่ในตีนมันนะ อืม เอาออกนะแม่ อยู่ในเฮือนเนี่ยบ่มีหยังเล่นเล่นโลด พอลงตารางก็บ่ได้ฝนตกเนาะ หืม เอาออกแล้วไหมลูก ตัวแสบของอีแม่ มันเป็นยังเลยลูกล่ะ ยังเปียกอยู่ เออ อืม จูงก็เกี่ยวไปง้อมาเกี่ยวไปง้อมาแถวนี้คือเก่าแถวเฮือนนี่ อืม ไปทางใดก็ขี้งอเพราะว่าทางก็เปื้อน จะสิไปทางใด ลม หนาวพี่น้องเอ้ยบ่ได้ลงแต่เฮือนกับน้องแทน ยามมื้อเช้าก็ลงนึ่ง ข้าวแล้วก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินขึ้นมาแล้วก็เอาขึ้นมากินอยู่เฮือน เพราะฝนตกบ่ได้พาน้องแทนลงไปเล่นตารางเพราะว่ามันเปื้อน เล่นเทิงเฮือน ฝนก็พาเข้ามาพุ่นนะพุ เปียกเบิดเดี๋ยวก็ดอก กัดอีหยังนั่นน่ะ หือ โอ้ยบ่ได้ลงแต่เฮือนบ่ พามายุแม่อิหยังบัดนี้ เอา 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 ยุแม่ไปใส่บัดนี้ ฮะ บ่สิยุแม่ไปใส่ มาหน่อยเอ้ย นั่น นั่น โอ้ย โอ้ย อุ๊ย เฮ้ย ว้าว เออ ซนแม่ จอมป่วน ถ้าเพิ่นนอนตื่นแล้วเพิ่นสิกวนหมู่หรือได ถึงเพิ่นสิตื่นเดึกตื่นหยังก็ตาม หัก กวนโลดถ้าเจ้าบ่ลุกข้อยก็ตีเจ้า เอ้ย แกงถิ่มเลย อืม บอกออกมาเลยลูกอู่นะบอกเอาออกมาไว้อยู่หันแหละ เออไว้อยู่หันแหละอู่บางหันนะ เอิ้นงัวอะบู อะบู โอ้ย ตัวแสบ ได้ยังนี่ข่อยดึกลงเฮือนเบิด ข่อยบ่จงไว้เด้อ มีหยังข่อยแกล้งลงตารางเฮือนเบิด ตุ๊กตากะแม่ไปไว้แล้วยังเก็บมาไปค้นมา ใส่กระตาโลดเล่น มันดับเมื่อไหร่ เจอแกงกระป๋องเจ้ากระแปงสอดใช้ หืม เอาออกมา โอ้ยแกงลงตารางบัดนี้สิสอดตารางเพิ่นได้แม่ว่ะยาพอเพิ่นซื้อมาให้กินข้าวก็กินเองพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแม่บ่แม่น้องแทนบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งปลากระป๋องก็มากแห้งปลากระป๋องนี่ข่อยกินเองข่อยบ่ได้ห้านเอาตัวนี้
Up, up, up.
จ้ำกินเองกินหยังก็ตาม
U, U,
ปลากระป๋องนี่ก็ข่วยใส่ข่วยใส่มื้อเช้านี่ก็กินกับอันมื้อเช้านี่ก็กินกับป่นจบน้อยแต่บ่ได้ใส่พริกหมกไฟเพิ่นดอกพอเพิ่นซื้อมาให้บักหลาสิกินบ่บักหลาสิกินตัวใดลูกมาแม่แกให้กินมั้งกินน้องแทนถือค้างอยู่บนบ้านเลยอยู่เฮือนเลยเทิงเฮือนเลยเนาะมื้อนี้บ่ได้ไปทางใดสองมื้อแล้วบ่ได้ลงแต่เฮือนนั่นเออบ่ได้ลงแต่เฮือนน่ะสองมื้อแล้วนอนเด้อบัดนี้เด้ออืมมาค้ำสินอนมาแม่กวยเนาะนอนอยู่เทิงเฮือนพ่อเพิ่นผูกอู่ให้ตะกี้ว่าสิเอานอนอู่อันนั้นแหละมันใหญ่แล้วยามมันโยดพ่อเพิ่นน่ะสิไปเลี้ยงงัวหืมกิ๊กกะดูปิดตาด้วยลูกอืมปิดสองมืออันไหนนี้เอาผ้าห่มปิดดิเลยกิ๊กจุยอืมแม่กะถามแม่น้องแทนผิดพลาดได้กะกราบขอโทษขออภัยหลายๆนะพี่น้องเนาะอะไรนะอะไรนะอะโดยอะโกยนอนตื่นมาแล้วกวนพ่อกวนแม่ได้ไดเพิ่นบ่ให้นอนต่อได้ถึงสิดึกถึงสิเช้าก็ย่างข้อยบ่ได้สนเจ้าข้อยปลุกมาโลดทางนี้ก็ทางเปิงเนาะเมื่อวานเมื่อวานนี่เป็นวันเข้าพรรษาเนาะแม่น้องแทนแต่งขันห้าแต่งขันห้าบูชาทุกวันพระแหละพี่น้องอืมอืมอืมพอน้องแทนน่ะสิไปเกี่ยวหรือว่าแนวใดไปเกี่ยวหญ้าหรือว่าแนวใดแหละ
A.
ฝนตกว่าซะมื้ออื่นบ่เบิดฝนกะ ทางเบิ่งมื้ออื่นมื้ออื่นสิเบิดหรือบ่เบิดมื้อเช้านี่ทั้งทั้งลมทั้งฝนจาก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 มา นี่ก็พอลิ่นๆแยะๆๆอยู่เดี๋ยวค่ำๆบ่ายๆไปก็เอาแล้วบาด เริ่มแล้วเริ่มจาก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 แล้ว ไปทางใดก็ขี้เงาะยามพวยามฝน บ่อยากลงเฮือนเลยถ้าแอมตลอกแอมตารางยังนอนอยู่ตารางยัง มีอัน อันนั้นเนาะบ่ได้ขึ้นมา เทิงเฮือน สีหูสีตา บักหลายนอนเลย บ่ลูก อยากนอนแฮงเลย